สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้ำทิพย์ Elephant สุรินทร์นะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะพาพลายศิริมงคลนะคะ ไปใส่น้ำเกลือที่โรงพยาบาลช้างนะคะ ที่ศูนย์คชอาณาจักรนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้มีควานเต้ยนะคะ ที่ขึ้นบนหลังช้างอยู่นะคะ แล้วก็มีควานออสนะคะ ที่อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีหลายๆ พ่อควานหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่มาช่วยกันนะคะ ตอนนี้มีพ่อนงมาด้วยนะคะ มาช่วยด้วยนะคะ พ่อนงปลูกหญ้านะคะ อยู่ข้างๆตรงนี้นี่เอง แล้วก็ได้ยินข่าวว่าควานออสนะคะ จะย้ายพลายศิริมงคลนะคะ ไปใส่น้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เลยมาช่วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีแม่พังวาสนานะคะ ไปด้วยนะคะ ไปอยู่เป็นเพื่อนของพลายศิริมงคลด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะพา ตอนนี้เตรียมความพร้อมนะคะ ที่เห็นควานช้างถือหอกนะคะ เป็นเพราะว่าเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ จากพ่อพายนะคะ วันนี้ควานนะคะ เตรียมตัวกันนะคะ ช่วยกันคนละแรงนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแล้วค่ะ เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พ่อพายก็กำลังเดินมาเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ อีกประมาณไม่ถึง1 กิโลเมตรนะคะ มากับพังวาสนานะคะ พังวาสนาก็มาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ควานออสก็พาพ่อพายศิริมงคลนะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆของเขา ดีนะคะ ที่วันนี้ฝนตกอากาศเย็นนะคะ เขาจะได้ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนเขาก็อาจจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นนะคะ ไม่เหนื่อย ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตามดู ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ที่เห็นเราปล่อยโซ่เขานะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ เราต้องเซฟไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เพื่ออันตรายรอบข้างนะคะ เพราะว่าแถวนี้ก็มีช้างที่ผูกอยู่ข้างๆนะคะ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ มีทั้งช้าง เพศเมียเพศผู้นะคะ แล้วก็ช้างเด็กด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้เขตชุมชนนะคะ ใกล้เขตหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็เราก็ต้องเซฟไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็คือโรงพยาบาลของศูนย์คชสารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพ่อพายกันนะคะ ว่าเดินถึงไหนกันแล้ว นู่นค่ะ พ่อพายของเราเดินมาถึง ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อากาศเย็นค่ะ วันนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักนะคะ ก็ อากาศเย็นสบายนะคะ พ่อพายก็เดินมาแบบเรื่อยๆ ไม่เหนื่อยนะคะ หลังจากที่มีอาการซึม นะคะ คุณหมอก็ ให้มาใส่น้ำเกลือนะคะ เพราะว่าพ่อพายไม่กินน้ำไม่กินหญ้าไม่กินอาหารนะคะ คุณหมอก็เลย อยากให้มาใส่น้ำเกลือนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ วันนี้เราก็มาให้กำลังใจพ่อพายนะคะ ให้พ่อพายหายไวๆนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจพ่อควานแล้วก็แม่ควานด้วยนะคะ เดี๋ยวพ่อพายได้น้ำเกลือก็หายแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้พ่อพายก็เดินถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ กำลังจะเลี้ยวเข้ามานะคะ คุณหมอจะช่วยรักษาเขานะคะ เขาจะให้น้ำเกลือเขา เขาจะได้ฟื้นตัวได้เร็วนะคะ พ่อพายก็จะได้หายไวๆนะคะ ได้น้ำเกลือแล้วก็จะได้หายไวๆ พังวาสนานะคะ ก็อยู่ เป็นเพื่อนกับ พ่อพายศิริมงคลตลอดระยะเวลาที่เขา อยู่ด้วยกันเลยนะคะนี่ เขามารักษาที่นี่ก็ พังวาสนาก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนของพ่อพายศิริมงคลนะคะ ค่ะ ตอนนี้พ่อพายก็เดินมาถึงแล้วนะคะนี่
อับไล่มั้ง
ค่ะ เดี๋ยวควานออนนะคะ ก็จะ ฉีดน้ำให้พ่อพายศิริมงคลก่อนที่จะขึ้นไปรักษานะคะ
ได้ยิงยาไปแล้วเนาะอาการก็สิเซาย่อยแล้วผมว่า
สัมภาษณ์ควานเต้ยนะคะ
ครับ
แต่ก็ยังบ่เศร้าปานใดดอก
มันบ่เซามันก็คงจะกั้น
แต่ว่าก็
อันเนาะ
ไป
ง่ายๆอัน
ครับ
แข็งแรงอะไรก็มันนั้น
เพราะว่ามันนั่นทางสมมุติว่าแข็งแรงมันก็อาจจะตกอีก ถ้าตอนนี้ก็คงจะ
พ่อควานเขาบอกว่าไม่กินน้ำไม่กินหญ้านะคะ
กลัวมันเป็นลำไส้มันอักเสบครับ
กลัวเป็นกับลำไส้ของเขานะคะ
เราต้องใส่น้ำเกลือช่วย
ถามคุณได้ไหมคะ คุณเคยเลี้ยงช้างพายมาก่อน คุณพอจะมีความรู้ตอบได้ไหมคะนี่
ครับ ก็ ไม่ได้
<laughs> ทำไมคุณตอบไม่ได้คะคุณเคยเลี้ยงช้างพายมาก่อน นะคะ ที่เห็นเราสัมภาษณ์พ่อนงนะคะ เพราะว่าพ่อนงเขาก็เคยเลี้ยงช้างพายมาก่อนนะคะ เขาเคยเลี้ยงช้างพายนะคะ ที่เป็นพ่อของน้องตะวันนะคะ ช้าง ชื่อพายเบียร์หรือพายมงคลนั่นเองนะคะพ่อนงแต่ก่อนพายเบียร์เป็น พ่อนงเป็นเจ้าของนะคะ แต่ตอนนี้เขา ได้ ขายนะคะ ไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะคะ เราก็เลยมาถามความรู้กับพ่อนงนิดหน่อยนะคะ พ่อนงเขาก็ไม่กล้าตอบนะคะ ตอนนี้พ่อพาย ศิริมงคลนะคะ ก็มาถึงที่ที่จะรักษาแล้วนะคะ วันนี้เราก็ขอให้พ่อพายศิริมงคลนะคะ หายไวๆนะคะ กินหญ้ากินอาหารให้ กินน้ำให้ได้เต็มที่นะคะ จะได้แข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งพ่อควานและก็แม่ควานด้วยนะคะ แล้วก็พังวัสนานะคะ ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนกับพ่อพายนะคะ ตลอดการรักษานะคะ
ต้องประกบไว้ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ